ด้วยวัยของเราที่มันอยู่ในวัยกลางคนเนี่ยผมมองว่าเรื่องทำเพลงหนึ่งไม่ใช่เรื่องเงินสำหรับผมแล้ว สอง มันไม่ใช่เรื่องของการที่หวังว่ามันจะดังหรือไม่ดังแล้วผมว่าณวันนี้ผมเล่าเรื่องในวัย 41 ด้วยผู้ชายวัยกลางคนที่เรารู้สึกว่าเราอยาก ถ่ายทอดความที่เราเข้าใจว่าโลกมันมีสองด้านซัดฟางมันก็เหมือนกับ fake news ครับมันก็เหมือนกับ propaganda หรือสิ่งที่ระบบทุนนิยมหรือว่าโลกในทุกวันนี้มันต้องการให้เป็น
ผิดศีลธรรมจะถูกละกันก็ไม่เป็นไร ถ้าคิดในมุมต่างอย่าคุยกันในเปลืองน้ำลาย สัญญาอะไรก็คือเหลือเอาไว้มัวเมาอุดมการณ์อย่าสนพื้นฐานของหัวใจ
เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราอยู่ในยุคที่มันมีสื่อที่ทรงพลัง ยุคนี้มันคือโซเชียลเน็ตเวิร์กแน่นอนแต่จริงๆแล้วเรื่องของการแบบล้างสมองคนหรือการ ปล่อย fake news ต่างๆเนี่ยมันคือเรื่องของสิ่งที่เขาเรียกว่า propaganda ในอดีตมันเกิดมาตั้งแต่ยุคสงครามแล้วการที่เราครอบครองสื่อแล้วเรา เหมือน brainwash คนด้วยการ input อะไรเข้าไปเราต้องการสร้างความแตกแยกในสิ่งไหนในสังคมเนี่ยเราก็ไปหากลุ่มที่เป็น target นั้นๆแล้วก็ input สิ่งที่ กลุ่มนั้นเกลียดชัง เพื่อให้เกิดการ conflict กันกับกลุ่มที่มองเห็นตรงกันข้าม ในยุคนี้มันเกิดขึ้นได้เร็วมากครับเพราะว่าอะไรซึ่งเครื่องมือมันทรงพลังเพราะมันอยู่ในมือเรามันคือมือถือ ซัดฟางมันก็เหมือนกับ fake news ครับมันก็เหมือนกับ propaganda หรือสิ่งที่ ระบบทุนนิยมหรือว่าโลกในทุกวันนี้มันต้องการให้เป็นหรือบางครั้งตัวเราเองอาจจะ ตกเป็นเป้าหมายก็ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าฟางก็เหมือนกับสิ่งเหล่านี้ ถ้า ทางที่ดีมันก็ ไม่ได้ทำให้เราจะลงใจขึ้นหรือเจริญขึ้นหรอกมันมีแต่ทำให้เรามันถอยหลังลงอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นเพลงที่พูดถึง สังคมมากกว่าเราไม่ได้พูดถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่า เรื่องใดเรื่องหนึ่งผมเชื่อว่าในสังคมมันต้องประกอบกันหลายเรื่องมาก ใช่ไหมครับคนการปกครอง วัฒนธรรมความเชื่อศิลปะอะไรเงี้ยมันก็พูดถึงเรื่องรวมๆ คอนเทนต์ที่อยู่ในเพลงนี้ผมว่ามันครบรสในความรู้สึกของเราคือมันไม่ได้หนักจนเกินไปมันมีความแสบ แบบตลกร้ายๆของมันอยู่อย่าง MV เนี่ยก็เราคุยกันถึงเรื่องของหนังสือหลายๆเล่มที่แบบอ่านอะไรเงี้ยเรื่องของ หนังสือบางเรื่องมันจะพูดถึงเรื่องการปกครองด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะเนี่ยฮะมันก็เลยออกมาเป็นเรื่องของฟาร์มมนุษย์ ที่ถูก ปกครองโดยกลุ่มหมูกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย ผมว่าณวันนี้ผมเล่าเรื่องในวัย 41 ด้วยผู้ชายวัยกลางคนที่เรารู้สึกว่าเราอยาก ถ่ายทอดความที่เราเข้าใจว่าโลกมันมีสองด้านโลกมันมีทั้งดีทั้งร้าย เรารู้จัก balance ชีวิตหาสมดุลในชีวิตมากขึ้นเราไม่ได้เหมือน10 ปีที่แล้วที่บางครั้งมันมีแต่ question mark อยู่ในหัวเรามันรู้สึกว่ามันตกผลึกมากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นซัดฟางรวมถึงอัลบั้มไอ้ Six Was Nine อันนี้ด้วยจริงมันคือเรื่องหยินหยางที่เรากำลังจะพูดเลยฮะมันโลกมันมีสองด้านทุกอย่างมันคือความ balance กันอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจว่ามันต้องมีจุดที่ต่ำสุดเราเคยอยู่ในจุดที่สูงสุดวันหนึ่งก็อาจจะต่ำสุดหรือวันนี้โอ้โหเราอยู่จุดที่แย่สุดมันก็ไม่ใช่ วันสุดท้ายนะมันก็ต้องมีวันที่ดีขึ้นเนื้อเพลงหรือว่าเนื้อหาของเพลงในอัลบั้มนี้มันก็จะพูดถึงอะไรแบบนี้ครับ ด้วยวัยของเราที่มันอยู่ในวัยกลางคนเนี่ยผมมองว่าเรื่องทำเพลงหนึ่งไม่ใช่เรื่องเงินสำหรับผมแล้ว สอง มันไม่ใช่เรื่องของการที่หวังว่ามันจะดังหรือไม่ดังแล้ว ผมว่าถ้าอย่างนั้นคุณค่าของเพลงคืออะไรล่ะ มันก็คือการที่มันอาจจะสร้างประโยชน์หรือว่าฟังแล้วมันไป คลิกไปทริคอะไรคนสักอย่างหนึ่งให้มันมีวิธีคิดหรือว่า มันฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้แค่เพลงออกมาถูกใจผมว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วฮะผมได้เพลงอย่างที่ผมชอบผมได้คอนเทนต์เนื้อหาอย่างที่ เราต้องการทุกอย่างแค่นี้ happy แล้วเราไม่สามารถ control เรื่องของว่ามันจะดังไหมคนจะชอบไหม คนจะยังไงไม่สามารถนะหน้าที่ศิลปินผมว่าอย่างเดียวเลยคือผู้ส่งสารเรา deliver สิ่งนี้ให้ถึงมือคน คือยุคนี้ครับเราต้องบอกว่า มันไม่มีศิลปินคนไหนแล้วที่จะสามารถ dominate แบบวงการเพลงทั้งวงการได้ด้วยศิลปินท่านเดียวเหมือนในสมัยที่พี่โดมยังทันที่อาจจะมีศิลปินหนึ่งคนที่ทำให้คนโอ้โหคลั่งทั้งประเทศหรือว่า มีพฤติกรรมที่ทำตามต้องแต่งชุดแบบเนี้ยต้องทำผมแบบพี่คนเนี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ศิลปินทุกคนเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนซึ่งอาจจะมีขนาดเล็กลงแต่แฟนเพลงเนี่ยก็พร้อมที่จะติดตามทำตามสิ่งนี้มันก็เลยทำให้ความคิดของแต่ละวงเนี่ย มีความเป็น ปัจเจกชัดเจนในตัวเองมากๆวงนี้ พูดเรื่องเนี้ย วงนี้อยากพูดเรื่องเนี้ย วงนี้คิดแบบเนี้ยแล้วทุกคนก็ชัดมากในสิ่งที่อยากจะคิดและพูดออกไป ผมว่านี่คือข้อดีของยุคนี้ของวงสมัยใหม่แล้วก็ของ สังคมของการแสดงออกของวงดนตรียุคนี้ครับ
ฉันทุกวัน ฟังยิ่งกินยิ่งไฟยิ่งกินยิ่งไฟยิ่งกินยิ่งเชื่อง่าย